สวัสดีครับผมมาทบทวนคำที่แปลว่า หนาวภาษาอังกฤษมีมากกว่า cold คำเดียวเองนะครับ เข้าไปดูคำแรก bitter bitter ไม่ได้แปลว่าขมอย่างเดียวนะครับ เช่น the weather is bitter ก็หมายถึงว่าสภาพอากาศก็หนาวหนาวนะครับคำต่อไปครับ bleak bleak ก็เหมือนว่าอากาศมันหนาวแล้วก็ไม่อยากจะไปข้างนอก brisk brisk ลงท้ายด้วย sk sk brisk ที่แปลว่าหนาวแล้วก็เหมือนว่าความหนาวจะกัดผิววิ brisk คำต่อไปครับ chilled chilled ลงท้ายด้วย ed chilled ก็คือเย็นครับ cool cool ไม่ได้แปลว่าเจ๋งสุดยอดเสมอนะครับ cool ก็คือเย็นคำต่อไปนะครับ crisp crisp ลงท้ายด้วย sp sp crisp ไม่ได้พูดถึงมันฝรั่งทอดก็คืออากาศเย็น frigid โอ้คำนี้นะ frigid ก็คือหนาวมากเลยครับ frosty frosty หนาวแล้วก็เป็นฤดูหนาวพอดีเลยนะครับ frozen frozen ก็เหมือนว่าแบบร่างกายรู้สึกว่าก็เหมือนน้ำแข็งเป็นก้อนเลยนะฮะ icy icy the weather is icy it's icy ก็หนาวอยู่ดีครับ intense intense ก็รุนแรงครับ โหด algid algid ก็หนาวอยู่ดีครับผม raw raw อากาศมันดิบเลยครับหมายถึงว่าเดินข้างนอกเรารู้สึกว่ามันตัวเองก็ดิบๆเลยนะครับ โดนเต็มที่หนาวเลย snowy snowy หิมะตก wintry wintry ก็จะอธิบายสภาพอากาศในช่วงหน้าหนาว Siberian Siberian ก็เป็น adjective หมายถึงเป็นภาคของประเทศรัสเซียที่หนาวที่สุดในโลก Arctic Arctic ใช่แล้วนะครับตัว C มีการันด้วยนะครับ Arctic Arctic ไม่ใช่ Arctic Arctic ก็เหมือนว่าหนาวอยู่ดีนะครับ Chill the weather is very chill ชิลๆไม่ใช่นะครับก็เย็นสบาย Cutting the weather is cutting เหมือนว่ามันจะตัดมันจะกัดผิว Hyperborean the weather is Hyperborean ก็พูดถึงสถานที่นะครับที่มันหนาวมาก ภาคเหนือ Icebox it's like an icebox out there ก็เหมือนว่าเราอยู่ในตู้เย็น Keen the weather is quite keen ก็หมายถึงว่าอากาศมันเย็นสบายแล้วก็รู้สึกสดชื่น The weather is sharp sharp คมแหลมฮะ what the weather is sharp เย็น หนาว กัดผิว และคำสุดท้าย the weather is stinging <laughs> โอ้ เหมือนว่าความหนาวเข้าในกระดูกนะครับ มันเริ่มเจ็บด้วย So there you have it. โอ้โห หลายคำที่แปลว่า หนาว ไม่ได้มีคำว่า cold อย่างเดียวครับ So thanks for watching และอย่าลืมนะครับ เวลาจะอธิบายสภาพอากาศก็ลืมด้วยนะครับ It's ที่มาจากคำว่า it is แล้วตามด้วย adjective หรือไม่ก็ the weather feels อากาศก็รู้สึกเหมือน แล้วที่หลังก็อธิบายไปด้วย โห มีคำเลือก เลือกได้เลยนะครับ Thanks for watching. ขอบคุณและ สวัสดีครับ หนาวหนาว อุ้ย It's chilly.